มา replay Soldier
You look like a talented hunter.
สวัสดียา บาสกิครับ
This should be quick.
แล้วตัวยากซะด้วยนะ
I love a fresh beginning. All that promise.
ให้ดูแบบนี้นะครับ วิธีคิดวิธีคิดตานี้นะ เราเล่น ทีมเราเล่นโอริซ่าถูกไหม เราเล่น Soldier ถูกไหมเพื่อนเราเล่นเกนจิ วิธีคิดคือ ด้วยความที่ตาเนี่ยเกนจิ ไม่ใช่ตัวละครตามโอริซ่า แปลว่าโอริซ่าต้องการให้เราอะ คอยช่วยเติม damage ให้คอยช่วยยิงกดดันศัตรูให้ เพราะนั้นตาเนี่ย Soldier จะไม่ได้แยกเล่นมากนะครับเพราะถ้าถ้าถ้า Soldier แยกเล่นอะ damage หน้าตรงจะตกทันทียกเว้นว่าเกนจิจะเล่นหน้าตรงตลอดเวลา เล่นได้นะแยกเล่นอะเล่นได้ แต่เงื่อนไขเลยคือเกนจิต้องตาม ถูกไหมแต่ให้ดูนี่ ไปนู่นแล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าตอนเนี้ยโซไอโอริซ่าสู้ตรงไหนอะเราช่วยโอริซ่ายิงตรงนั้นไม่ต้องยืนติดกันก็ได้นะแต่ให้จินตนาการว่าศัตรูจะออกทางไหนอะเพื่อวิ่งเข้าหาโอริซ่าเรายิงศัตรู ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ อ่ะดูนี่ครับ มีเรื่องให้ให้สังเกตในฐานะ DPS เราเห็นโอริซ่ากด skill E ใช่ไหม แล้วเราจำได้ไหมว่าโอริซ่าเพิ่งกด skill shift ไปก่อนหน้านั้น หมายความว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ พอโอริซ่า skill E หมดปุ๊บศัตรูจะวิ่งโถมโอริซ่า ทันที ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราต้องปกป้องโอริซ่าครับ ถ้าเราเล่น Soldier แล้วเรามีพื้นฐานแท้ง เราจะเข้าใจเรื่องนี้แต่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานแท้ง เราจะไม่รู้ว่าโอริซ่ากำลังจะโดนโถม อ่ะ เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวโอริซ่าโดนโถมแน่เพราะว่าไม่มี skill แล้วนะครับ เห็นไหม เลือดแบบระเบิดเลยอะเลือดโอริซ่าคือแบบจะแตกแล้วน่ะ เมื่อเราเล่นตัวยิงอะแล้วแท้งเป็นตัวค้ำให้เราอะ ความสำคัญเลยคือ แท้งยืนค้ำได้ขนาดไหน ตอนมี skill อะไรและไม่มี skill อะไรไม่สามารถยืนค้ำได้อ่า
Something more.
ยืนใกล้ไปครับ ถ้าถ้าเรารู้ว่าศัตรูจะเข้าทางเนี้ย มันจะมีให้ยืนตรงนี้ถูกไหมเพื่อยิงกด กับยืนตรงนี้เพื่อยิงกด เพราะด้วยความที่เขาเป็น Roadhog อ่ะเราไปยืนอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าจะยืนลึกจริงๆอ่ะยืนได้แค่นี้นะครับเพื่อให้ไม่โดนฮุก อ่ะ โอ้ดีมี Lifeweaver ช่วย จะยิงตายไปแล้ว อ่าเจออีกปัญหาหนึ่ง ขออนุญาต หยิบปากกามรณะ ขออนุญาตหยิบปากกามรณะ เอ้ย มีเรื่องต้อง ต้องพูดเยอะเลย พอเล่น Soldier แล้วตัวมันต้องเดิน map อะ ดูเฉยๆไม่ได้หรอกนะ อ่ะ ดู fight นี้นะครับ fight เนี่ยเป็น fight ที่เราอะเล่นขาตายมากเกินไป ให้ดูแบบนี้ ชื่อดูโหมากเลยปากกามาเลยนะ เราเห็น Reaper ที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เรายิงเขาถูกไหม ถ้าเรายิงเขาวันนี้แปลว่าเขาวิ่งวิ่งวิ่งออกไปอย่างนี้ หรือเขา warp ออกถูกไหมครับ ปึ๊บ แต่ว่ามี Roadhog อยู่ทางด้านซ้าย อ่ะ แล้ว Reaper ที่กำลังวิ่งอย่างเงี้ย เพื่อหาโอริซ่าเรา สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราอ่ะ จะไม่ยืนตรงนี้ แต่เราจะวิ่งตรงเนี้ย มายืนยิงตรงนี้ หรือวิ่งขึ้นมายิงตรงนี้เลย ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหานี้ก็คือ ถ้าศัตรูวิ่งมาหาเราอย่างเงี้ย แล้วเรายังยืนอย่างนี้อยู่อ่ะ เราจะโดนครับ อ่ะ เพราะนั้นตอนที่เราเห็นสภาพประมาณเนี้ย ว่าขวา Reaper เสีย shift ถูกไหม ขวา Reaper เสีย shift Roadhog อยู่ซ้าย เราดูแล้วว่า Reaper ถอย แปลว่าพื้นที่เนี้ยมันว่างแล้วครับ เราเดินได้ แต่ตรงเนี้ยไม่ว่าง ตรงเนี้ยกำลังจะจะอันตราย อ่ะ อย่ายืนนิ่งเด็ดขาด เห็นไหม อย่ายืนนิ่ง พอยืนนิ่งอ่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย มันอึดอัด อ่า มันอึดอัด เพราะว่า Reaper เขาเสีย skill shift เดินถอยเนี้ย มันแทบจะการันตีอยู่แล้วว่ามันโล่งครับ เนี่ยเนี่ยคือจุดโล่ง ที่เราสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ฝั่งขวาเนี่ยนะ อ่ะ ที่ผมต้องใช้ปากกาเพราะว่าถ้าไม่ใช้ปากกาเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ แต่ที่เรายังเล่นแล้วเราไม่โดนอะไรเลยอ่ะต้องให้เครดิตโอริซ่านะ เพราะว่าเขาคือคนที่ save save เราเอาไว้ ง่ายๆเลยครับ ก็คือที่ผมบอกว่าถ้าเรายืนตรงนี้เราจะอันตรายถูกไหมเพราะว่า Roadhog สามารถเข้าถึงตัวเราได้ แล้วตรงนี้มันว่าง โอริซ่าเขาดัน Roadhog ให้เรา ซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องเดินไปแล้ว เพราะว่าต่อให้โอริซ่าจะดันหรือไม่ดันนะถ้าเรายังยืนอยู่ตรงเนี้ยอันตรายอ่ะแล้วดูดูสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นไหมโอริซ่ามามาดันให้เราอ่ะสองคนนี้ก็เลยเดินไม่ได้
Tell Doomfist I'm coming.
ด้วยความที่ Soldier เป็นตัวละครที่วิ่งค่อนข้างเร็วอะครับ ถ้าเราเห็นแค่นิดๆหน่อยๆที่ศัตรูเปิดโอกาสให้เราวิ่งอะเราต้องวิ่งเลยอ้อผมมีอีกไอเดียหนึ่งแม่งไอ replay เพิ่งจะแค่นาทีครึ่งผมพูดไปเกือบสิบนาทีแล้ว ผมมีอีกไอเดียหนึ่งไอเดียไอเดียนั้นเรียกว่า Rocket Jump ครับ Rocket Jump คืออะไรครับ เรายิงคลิกขวาใส่พื้น แล้วกดกระโดด ตัวเราจะกระเด้ง แล้วเราพุ่งมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็ยืนยิงอยู่ตรงนี้ฟรี Soldier เป็นตัวละครที่แบบยิ่งประสบการณ์เราเยอะ เรายิ่งมีไอเดียเล่นเยอะนะ เพราะตัวมันอิสระครับ ยกเว้นว่าตานั้นเพื่อนบังคับให้เราต้องยืนหลังเขาตลอด
Tell Doomfist I'm coming for him.
อ่าผมกำลังจะบอกอะไรอะไรเรารู้ไหม เวลาเล่น Soldier อะแล้วมันมีแบบ พื้นที่ที่มันแบบสามารถยิงจรวดแล้วเด้งเด้งขึ้นไปได้อะฝึกใช้ดูครับ แล้วเราจะมีไอเดียในการเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้นอ่ะอ่ะ
The bullet.
ศัตรูเข้าทางนี้ศัตรูเข้าทางนี้ได้ แล้วก็ศัตรูเข้าทางนู้นได้ ถ้าศัตรูเข้าทางนี้ ทางซ้าย เรายืนยิงตรงนี้ เพื่อให้ศัตรูเข้ายากเสีย skill ถูกไหม แล้วเราชั่งน้ำหนักแบบนี้ ถ้าเขาเข้าไหว ถ้าเขาดันเราได้ เราเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นตรงนี้ หรือ คือมันมีให้เลือกความระดับความลึกอะเล่นตรงนี้ ช่วยโอริซ่าที่ยืนค้ำตรงนี้ กับเราเล่นตรงนี้เลย หรือตรงนี้เลย เพื่อยิงยิงกดตรงนี้ แล้วยิงกดข้างล่างไปด้วยอ่ะมันมีมันมีสามมุมนะหนึ่งหนึ่งคือยิงได้สองทางสองก็คือตรงนี้ สามก็คือตรงนี้ ที่ยิงขึ้นข้างบนได้ แล้วก็ยิงตรงนี้ได้ อ่ะ เยอะหน่อยนะ ไม่รู้ว่าสมองรับไหวไหมนะ แต่ผมจะ <laughs> อ่ะ ซึ่งถ้าศัตรูดันไม่ไหว ไอ้เรื่องเมื่อกี้ตัดออกไปเลย เรายืนยิงตรงนี้ได้ทั้งวัน แต่ถ้าศัตรูดันไหวอ่ะ ให้คิดแบบเมื่อกี้ เห็นไหมครับ อ่ะ เออไปแล้ว <laughs> ใจเย็น เขย่า อย่าเพิ่งหลับ สวัสดีบีด้วยครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ดี
You're working so much harder than me.
เดี๋ยวผมตอบคำถามโทนี่ให้นะ ผมดู replay ก่อน
Just like
แต่ถ้าให้ตอบแบบสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเล่น Soldier rank ไดสามแล้วปิด damage ด้วย Soldier ไม่ได้ ยิงหัวให้โดนทุกนัดครับ ไม่ได้พูดเล่น อยากเล่นตัวละครที่ทำ damage ได้ช้า ก็ต้องทำ damage ให้แรงขึ้นครับ
For the parched? Surrender to my will.
จริงๆไม่น่าดันนะ ถ้าถ้าเป็นผมอะผมแนะนำแบบนี้ว่าเมื่อกี้เราฆ่า เราฆ่าอาณาฟรีถูกไหม แล้วเราเห็นว่าศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นผมอะผมดึง ดึงเข้านี่ แล้วมายืนสู้ตรงนี้ต่อดีกว่า เพราะว่าเราลักไก่ฆ่าอาณาไปแล้ว เราสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้ อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงนะครับ กับสองก็คือโทนี่ไปเล่นตัวละครที่มัน มันเหมาะกว่านี้ครับ ตัวละครนอก meta มันติด rank ไดเสมอนะ
You in my sight.
โอกาสที่เราจะเล่นตัวละครนอก meta แล้วอยากจะไป master มันเหนื่อยมากเลยนะครับ เราเล่นเจ็ดสิบหกกว่าจะคลิกซ้ายให้โดนหัวศัตรูตายอ่ะ กับการเราเล่นเฟย่าหรือโซเจนอ่ะ ที่ยิงกระสุนแรงๆปักแป๊บเดียวอ่ะ แตกเลยนะ อ่า ตอนนั้นหิวคิวมาหน่อยใจมันมา
We will be the
สวัสดีดีปีด้วยครับไม่ไปงานเดมเหรอ
light
ไป แต่ไม่ใช่วันนี้ ไปวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์
Right or wrong, I'm gonna finish this war.
Five, four, three, two, one.
คืออยากเล่น Soldier เล่นได้ แต่ถ้าปิด damage ไม่ได้อ่ะ ก็คือยิงหัวให้โดนเยอะขึ้น จริงๆนะ มันไม่มีเทคนิคอื่นแล้วอ่ะ เพราะว่าพอเราขึ้น Diamond จะ Master อ่ะ เราจะเจอแต่พวกตัวยิงแรงๆแบบ Sojourn Cass คือพวกนี้มันยิงหัวสองนัดตายทั้งนั้นอ่ะ แต่เราอยากเล่นตัวละครที่กว่าจะคลิกซ้ายให้ให้ตายทีนึงอ่ะ ใช้เวลานานมากอ่ะ <laughs> ไม่ได้นานผิดปกตินานกว่าคนอื่นเยอะเลยอ่ะ ในเมื่อเราเล่นตัวที่มันปิด damage ยาก เราก็ต้องยิงยิงเก่งขึ้น ทางเลือกมันมีแค่นั้นจริงๆ ผมก็รู้สึกครับว่าช่วงนี้เห็น เจ็ดสิบหก ใน rank เยอะขึ้น ไม่ได้คิดไปเองเหมือนกัน ผมว่าคนแค่อยากจะเล่น เจ็ดสิบหก เฉยๆ ช่วงนี้ ทำดีนะครับ ที่เพื่อนสู้ตรงนี้แล้วเรามาช่วยยิงอย่างเงี้ย อันนี้ดีมากเลย อ่า แล้วเราก็โดน Reaper warp ใส่ถูกไหม อันนี้บอกบอกไว้ก่อนว่าใน rank สูงๆอ่ะ ถ้า Reaper warp เข้าหาเราอ่ะ แล้วเราไม่มีคลิกขวาอ่ะ อย่าสู้นะครับ พอ Reaper ยิงสองนัดเราตายเลยนะ อ่ะ อันเนี้ยเป็นเป็นพื้นฐานเลย ในการเล่น Soldier แล้วโดน Reaper warp ใส่ อย่างกรณีนี้เนี่ย ก็คือเราสู้ได้เพราะอะไร เพราะเรามีคลิกขวาอยู่ ถูกไหมครับ เรามีคลิกขวาอยู่ จริงๆอ่ะ ถ้า Reaper warp มาคลิกขวาใส่เขาก่อนนะ อย่าลืมเรื่องนึง เรามี perk คลิกขวาโดนศัตรูแล้ว reload กระสุน สิบห้า นัด อย่าลืมนะ อย่าลืม อัพมาแล้วอย่าลืม <laughs> อัพมาแล้วอย่าลืม อ่า กลายเป็นว่าเราวิ่งหนีเขาทั้งนั้นที่เราคลิกขวาโดนเขา เรามีกระสุน ยี่สิบ นัดยิงสวนได้
Never learn.
ตอนนั้นลืมหมดแล้วกูอะต้องตั้งสติ ไม่ได้ตั้งสติในการรับมือ Reaper แต่ตั้งสติล่วงหน้าว่าถ้าเราเจอ Reaper เราจะรับมือ Reaper ยังไง แล้วเวลาเราโดน Reaper warp ใส่ เราจะเราจะไม่ panic เพราะเราคิดมาล่วงหน้าแล้ว ถูกไหม เพราะนั้นการบ้านเลย เวลาเห็นศัตรูเล่น Reaper เกนจิ Tracer ถ้ามีคลิกขวาให้การเล่น เราจะสู้เขาไม่ได้เมื่อไหร่ เมื่อเราคลิกขวาไม่โดนเขาครับ ถ้าคลิกขวาไม่โดน อย่าสู้ ต้องทิ้งระยะ แต่ถ้าเรามีคลิกขวา แล้วเรามั่นใจว่าแม่น เราสู้ได้ อ่ะแล้วเขาจะไม่กล้าสู้เราตอนที่เรามีคลิกขวานะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราคลิกขวา สมมุติว่าจังหวะเนี้ยเราคลิกขวาใส่มอยล่า แล้วเกนจิกำลังเทเซอร์กำลังเข้าทางเนี้ย ให้เราคิดไปก่อนเลยนะว่าโอกาสที่เราจะสู้เขาไม่ได้ มีสูงมาก เพราะเราใช้คลิกขวาไปแล้ว เขาเห็นแล้ว เขาได้ยินเสียงแล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมพูดเผื่อไว้นะ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ตอนนี้ถ้า Reaper หลุดเลือก Reaper มากกว่าเคนจิใช่ไหมครับ ใช่ครับ Reaper เก่งกว่าเคนจิตอนนี้ ถ้าถ้าเกิด Reaper หลุดเล่น Reaper เป็นหลัก อ่ะ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เล่น Reaper เราสามารถเล่นเคนจิได้ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบบเล่น Reaper แทนเคนจิขนาดนั้น แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่น Reaper แล้วเราเล่นเคนจิโอกาสที่เราจะเหนื่อยสูงมาก
I've got you in my sights.
ผมชอบไอเดียเรา เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้ดีกว่านี้ อ่ะ วิธีทำให้ดีกว่านี้คืออะไร ง่ายๆเลย ไอเดียในการอ้อมเล่นก็คือ เรารอให้ฝั่งตรงข้าม ปะทะกับฝั่งเราก่อน เช่นแท้งเขาเข้าแล้ว ซับทุกคนต้องช่วยแท้ง แล้วอยู่ๆเราโผล่มาจากไหนไม่รู้ เปิด ulti แล้วยิงหลัง นั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ศัตรูยังไม่ทำอะไรเลยสี่คน แล้วเราอยู่ๆเราเปิด ulti มายิงอะ โดยปกติแล้วอะ โอกาสที่เราจะโดนสวนอะ มีสูงมาก นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้เราเรียนรู้ว่าแรงที่เราอยู่ตอนเนี้ย ไม่เก่งการรับมือโดนทำแบบนี้ แปลว่าเราสามารถใช้ประโยชน์เรื่องเนี้ย ได้ไปถึงช่วงหนึ่ง โอเคไหม ได้ถึงช่วงหนึ่ง แต่พอแรงสูงขึ้น ให้เรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้แล้วโดนศัตรูสวนทันทีแปลว่ามุกเนี่ย ต้องเปลี่ยน timing ในการเล่น คือรอให้ศัตรูปะทะกับเพื่อนก่อน ตอนที่เขาแบบต้องทำอะไรสักอย่างกันก่อนแบบเขาไม่ว่างมือนะครับแล้วเราค่อยเปิด ulti ล้วงข้างหลังอ่ะ แต่แล้วเรื่องเราระวังเรื่องสู้ Reaper ระยะใกล้อย่างที่ผมบอก Reaper ยิง Soldier สองนัดตาย ถ้าเราไม่มีขี้ขวาเราสู้เขาไม่ได้ พื้นฐาน อ่ะเกนจิด้วยนะครับ พื้นฐานการเล่น Soldier รับมือตัวล้วง อ่ะผมบอกแบบนี้เรื่องนี้สำคัญมากแล้วเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่พลาด เขาเรียกว่า อ่า เมื่อเรามี point เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดีๆนะ เมื่อเรามี point เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งขอขอเพิ่มปากกาให้ใหญ่ขึ้นหน่อย แล้วตอนเนี้ย ตัวเราเป็นตัวยิงไกลอ่ะ แล้วแท้งเรากำลังจะตายอ่ะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดก็คือ พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ชอบเอาตัวเองไปยืนอยู่ใน point ครับ ทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไรครับ สิ่งที่เราไม่ต้องการทำตอนเนี้ยคือการแตะ point ครับ สิ่งที่เราต้องต้องทำตอนเนี้ย คือยืน ในจุดที่ยิงศัตรู แต่ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ครับ ลองคิดตามแบบนี้นะ สมมติว่าเราไม่เข้า point แต่เรายืนแล้วเราฆ่าสองคนนี้ได้ต่อให้โอซ่ายึด point ไปได้ เพื่อนเรา ที่กำลังเกิดมา ก็มาช่วยกันลุมโอซ่าต่อให้เราเสีย point ไปเราก็ยึดกลับมาคืนแล้วเราก็ชนะ เพราะนั้น อยากให้เข้าใจว่า Overwatch อ่ะ การปล่อยให้ศัตรูยึด point อ่ะ ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ตราบใดที่เรารู้ว่า ถ้าเราทำแบบเนี้ย มันจะชนะ เสียเปอร์เซ็นต์ point แค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่แพ้หรอก อ่ะ แต่คนเล่น Overwatch ส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการเสีย point แค่นิดเดียวอ่ะ เป็นเรื่องที่ทำใจไม่ได้ เนี่ยเลยเลยเลือกไปกระโดดหยงเหยงหยงเหยงเห็นไหม นะ สู้กับศัตรูที่เป็นตัวระยะใกล้ ซึ่งเราอ่ะไม่ใช่ตัวระยะใกล้เราสู้ไม่ได้ อ่ะ เนี่ยเราก็เลยโดนดันเห็นไหมครับ เนี่ยโดดไปโดดมาไม่ได้ทำอะไรเลยหามุมยิงก็ไม่ได้ อ่ะ แต่ อยากอยากให้อยากให้เข้าใจกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่พลาดนะ แต่แต่แต่ว่า ผมไม่อยากให้เราพลาด อืม ถือว่าได้เรียนรู้ไป
A taste of poison.
ขอบคุณสำหรับ replay ครับ ส่วนใหญ่ replay นี้จะมีปัญหาเรื่องห่วงห่วงพื้นที่เขาเรียกอะไรอะแบบว่า เราเรารู้สึกว่าเราอยากยืนตรงนี้เราอยากเดินตรงนี้อะไรเงี้ย ห่วงห่วง point ห่วงพื้นที่ไม่ค่อยเดิน map อืมไม่ค่อยเดิน map ยกเว้นไอ้จังหวะที่แอบ ulti หลังหลังชาวบ้านเขานะอันอันนั้นสวยมากนะ ขอบคุณสำหรับ replay ครับผม